กัณฑ์ที่ 7 มหาพน 80 พระคาถา ได้พรรณนาถึงป่าใหญ่ที่ชูชกเดินมาจนถึงอาสมพระอัจจตฤษี แล้วหลอกพระฤาษีว่าตนเป็นคนคุ้นเคยกับพระเวสสันดร มาก่อน พระอัจจตฤษีมิสงสัยจึงให้ชูชกพักแรมด้วยหนึ่งคืนรุ่งเช้าก็ชี้ทางไปป่าหิมพานต์ไปสู่อาสมสถานของพระเวสสันดร ในป่านี้มีราชสีห์สี่จำพวกอาศัยอยู่ได้แก่ ตินราชสีห์ กาลสิงห์ ปันทุสุระ ปฤดินและไกรสรสิงหนาค และไกรสรสิงหราช เป็นที่หวั่นหวาดของคนทั่วไป อานิสงส์การทำบุญครั้งนี้ จะมีลาภยศสุขสรรเสริญที่เหนือกว่าใคร
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ คัจฉันโตโส ภารัตถวาโช อัฏฐสะอจุตังอิสิงทิสวานะตังภารัตถวาโช สัมโมทิอิสินาสหะ ตะมหังทัสนะมาคะโต ยะทิชานาสิ สังสะเมติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรกันมหาพล ซึ่งเป็นกัณฑ์ที่ 7 ต่อจากกัณฑ์จุลพล สำหรับกัณฑ์มหาพลนี้กล่าวถึงชูชกเดินทางไปพบพระอจุตฤษี ได้หลอกลวงพระฤาษีโยคีเฒ่าให้หลงกล ว่าเป็นกัลยาณมิตรของพระเวสสันดร และได้ค้างคืนกับพระฤาษีหนึ่งราตรี พระฤาษีได้ให้ผลไม้กินและชี้ให้ชมรำเนาไพรพร้อมอธิบายสภาพป่า และทางไปเขาวงกตให้แก่ชูชก ลำดับต่อแต่นี้ไปจะได้พรรณนาเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนากันมหาพลให้พิสดารยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาปัญญาบารมีของพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา กล่าวถึงพราหมณ์เฒ่าชูชกจอมโกหกลวงโลก ใช้วาทะ หลอกล่อนายพรานเจตบุตรให้หลงเชื่อ จนนายพรานยอมให้พักค้างคืนหลับนอนที่กระท่อม ต้อนรับขับสู้ด้วยน้ำผึ้งและผลไม้อย่างดี พอรุ่งเช้าก็ชี้ทางให้ไปสู่อาสมบทของพระอจุตตฤษี พราหมณ์เฒ่าก็ไต่เต้าลัดเลาะไปตามอรัญญ วิถี ที่นายพรานเจตบุตรบอกแล้วนั่นแล จนลุถึงที่อยู่แห่งอจุตตฤษี แล้วก็เข้าไปประนมก้มกราบนมัสการ ปฏิสันถานไต่ถามถึงทุกภัยพยาธิ ถามถี่ถ้วนถึงที่เที่ยวแสวงหามูลพราหาร อจุตตฤษีจึงแจ้งเหตุว่า สรรพภัยอาเพศไม่มีมาแผ้วพาน ทั้งมูลพราก็หาง่ายไม่ฝืดเคืองขัดสน จากนั้นก็เชิญชูชกพราหมณ์ด้วยน้ำดื่มและผลไม้ของขบเคี้ยว พอพักกายหายเหนื่อยเท่าชราตาชูชกก็เอ่ยปากถามถึงทางไปอาสมแห่งพระเวสสันดร อจุตตฤษีพอได้ฟังถ้อยคำของพราหมณ์เฒ่าก็ร้องตวาดด่าว่าเม มึงนี่ชลอยถ่อยทรลักษ์ลามกธรรม ใช่จะมาด้วยหวังสวัสดิ์เห็นทางสวรรค์นั้นหาไม่ได้ กูนี่นึกแน่ใจไม่ผิดเนตร ชลอยมึงจะมาขอองค์พระอัครเรศราชราชา ถ้าไม่ใช่ก็คงจะมาขอพระชาลีและกันหาทั้งสององค์นั้นเป็นแน่ องค์พระเวสสันดรออกมาสร้างแสวงบุญบำเพ็ญผล ผนวดในพนัสดงดอนมีแต่ลูกรักสายสมรกับมเหสี เป็นสามสี่องค์ด้วยกันเท่านี้เห็นหน้ากันเมื่อยามยาก หรือมีทรัพย์สิ่งใดที่จะได้ติดพระองค์มา มันช่างไม่คิดอนิจจาดีแก่ใจอย่างไรหนอณพราหมณ์เฒ่า ชูชกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบพูดแก้ตัวเป็นพลวันว่า ท่านฤาษีอย่าเพิ่งโกรธ ตัวข้านี้หาใช่พราหมณ์โหดชาติเลวทรามเหมือนเช่นว่า ไม่จงหวังตั้งหน้ามาขอทาน กระทำให้เสียจารีตรามราชวิสัยมหาศาลสืบประเพณี ถึงท่านจะบริพาทพอจนถึงเพียงนะเพียงนี้ ข้าน้อยก็หนักแน่นนึกเกรงไม่โกรธตอบ ด้วยตัวตั้งอยู่ในความชอบไม่ผิดแผก มานี่หวังจะใคร่ประสบพบพานองค์พระเวสสันดร อันเป็นศรีสวัสดิ์สุนทรทางทัศนานุตริยธรรมอันอุดม ด้วยได้เคยสโมสรสมาคมคบหากับพระองค์ ผู้ทรงพระปรีชา เชื้อปราชญ์ตั้งแต่จากเมืองมาอยู่ป่าเป็นช้านาน ข้าพเจ้ามิได้เห็นพระองค์เลย พระคุณเจ้าจงเอ็นดูเถิด ช่วยชี้ตำแหน่งแนวนิวาสถานให้แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด พระอจุตตฤษีได้ฟังเช่นนั้นก็หลงเชื่อในคำหลอกลวงของชูชก จึงเชื้อเชิญพราหมณ์เฒ่าด้วยมูลพราหารของป่า ทั้งให้ค้างคืนอยู่ในอาสมบทสิ้นราตรีหนึ่ง คันลุ่งสางสว่างเวลาอรุโนไทย จึงพาพราหมณ์เฒ่าชูชกไปยืนที่ต้นทาง พร้อมกับ บรรยายสภาพของถนนหนทางที่จะไปยังอาสมบทขององค์เวสสันดรดังต่อไปนี้ว่า ดูก่อนมหาพราหมณ์ ในเบื้องหน้านั้นมีภูเขาใหญ่สูงเฉียดฟ้า มีสีเขียวขาวแดงดูงดงามประดุจสีสันแห่งรัตนมณีนามว่าสุคันธมาศ คั้นแสงพระสุริยศาสตร์ส่องมองดูเห็นเด่นดังดวงดาวแวววาบวาบ ที่เวิ้งวุ้งก็วิจิตรจำรัดจำรูนลุ่งเป็นสีรุ้งพุ่งพ้นเพียงคณพรพื้นนภากาศ บ้างก็เกิดก่อก้อนประหลาดศิลาลาย แลละเรื่อมระเรื่อมมางอกงำเป็นแง่เงื้อม ก็ชะงุ้มชะโงกชะง่อนผา ที่ผุดเผินเป็นแผ่นภูตะเพิงพัก บางแห่งเล่าก็เหี้ยนหักหินเป็นรอยร้าวรานละคาย ควรจะพิศวงด้วยทานอุทกที่ตกลงเป็นหยาดหยดย้อย เป็นเหน็บหนาวในท้องถ้ำสถิตไกรสร ราช สถานบังเกิดแก้วเก้าประการ กาญจนะ ประกอบกัน ตลอดโล่งโป่งปล่องเป็นช่องชั้นช่อวิเชียรฉาย โชติช่วงชัชวาลสว่างตา ดูก่อนมหาพราหมณ์ ผู้ประพฤติพจน์พรหมจรรย์ณสถานที่ใกล้ขอบเขตอาสมศิววาทแห่งสมเด็จพระบรมกษัตริย์เวสสันดรฤาษี มีสะสีนามว่ามุจลินสินทุสนาน สี่เหลี่ยมเปี่ยมไปด้วยทานชโลทก เทียบเทียมไพฑูรย์จินดาดวงดู ใสสะอาดเย็นยะเยือกหยาดอย่างอมตะวาริน ละรื่นรวยด้วยกลิ่นอายอบอวนฝูงกินรีขนานางย่อมชักชวนกันมาอาบกินเกษมสารแสนสุขสำราญพิรม ละร่าเริงบันเทิงใจ ในสระนั้นอุดมด้วยบัวเบญจพรรณมีประเภทพิจิตรจับใจที่ขาวก็ขาวแข่งสวัยสีเสวตวิสุทธิสะอาด พันธุ์ที่เขียวแดงก็ดาดดาดูงามตาสลับสลอนล้วนเป็นเหล่ากัน พวกอุบลบัวผันและเผื่อน ผุดกระมุด หมู่สินจงขจายบานในคิมหันเหมันตการประกอบ เกิดกับน้ำกำหนดตื้น ยืนเพียงเข่าควรจะปาโมท อันว่าโกสุมสาโรธ ก็โรยรายร่วงรถเลนูนวลพกาสร หมู่แมลงมาดพมรก็มัวเมาเอาชาติละออง อันละเอียด เสียดแทรกไซซ่อนสร้อยเสาวคนขจรที่หึงหึง บินวะวู่ว่อนล่อนล้องอยู่โดยรอบขอบจัตุรัสสสี สรรพพืชผลในวารีริมเฉนียน อเนกนับมากกว่าหมื่นสิ่ง หมู่มัจฉาชาติในสะสีสุดที่จะร่ำคล้ายๆว่ายอยู่คร่ำคร่ำ เข้ากินใครแล้วเคล้าครู่ ตะเพียนทองร่องลอยอยู่ที่หลังชน กินเกสรอุบลเบือนเข้าแฝงบัวให้บังกาย นวลจันทร์พันเนื้ออ่อนแอบสวายแสวงวัง กรกฎกุ้งกั้งมังกรกุมพี กระดีชโดดุกกระโดดดิ้นเที่ยวร่าหาอาหารกินในท้องทานแสนสนุกในสสนานอเนกา ดังสสวรรค์สุคันธาทิพยสาโรธ โบกขรณี และมีในไตตึงตรีเนตรสหัสสะจักสุเทเวศรัชรินทร ดูก่อนพราหมณ์ทชีชาติเชื้อมหาศาล ในห้องหิมพานต์ภูมิพนัสวิสัยสุดที่จะรำพัน พวกคณานิกรสัตว์ทั้งหลายนั้นอนันต์อเนกนับมากกว่าหมื่นแสน ย่อมอาศัยในด้าวแดนดงกันดารภัยพฤกษ์สโมสรสรรพสัตว์จตุบาทนิกรกับทวิบาท เป็นต้นว่าสัตว์สุรสีชาติสี่จำพวก หนึ่งนามว่าตินะราชสี เสพซึ่งเส้นหญ้าเป็นอาหาร หนึ่งชื่อว่ากาละสิงหะเสพซึ่งมังสนิกรกินเป็นภักษา สามราชสีสรีละกายพยพอย่างโคขนพิกลหลากหลากกัน พันที่หม่นมัว เป็นมันหมึกมืดดำ สำลายเหลือง เหลือบแลประหลาด หนึ่งนามไกสอนสีหราชฤทธิ์เริงแรง ปลายหางและเท้าปากเป็นสีแดงดุจย้อมคลั่ง พันที่อื่นเอี่ยมดังสีสังใสเสวตวิสุทธิ สุดสะอ้าน สามลายวิไลผ่านพื้นปิสดางแดงดังชุบชาติ คั้นแสงพระสุริยะบท บ่ายสนธยาการก็ตื่นจากไกสอนไสยาสเยี่ยมออกมาจากถ้ำกนกรัตคูหา ห้องมโหฬารเหยียบ ยืนพื้นประพาสภัยประภัย จากถ้ำกนกรัตคูหาห้องระโหฐานเหยียบยืนพื้นประพาสพันประภัย แผ่นผนึกเลิศศิลาทอง แล้วเหยียดหยัดสลัดลองไขซึ่งลมคาน ให้สุรักษัพสถานสะเทือนดังเสียงฟ้า วิ่งฉวัดเฉวียนไปมาด้วยความสามารถ โผดแผ่นทยานผาดแสงเสียง ส่วนพยัคฆ์ก็หมอบเมียงเขม็นหมายหมู่มฤคคำราม ลั่นแล้วเล่ร้อง ฝูงช้างก็ชักโขลงคระคล้ายคร่ำเคลื่อนคราขึ้นจากท่าและลงทานทุกแห่ง หุบห้วยละหารเที่ยวหากิน พวกพันวิหกหงก็เหินหันเข้าหาคู่คณานางนกแนบในลังเลียง หมู่มยูรละก็ส่งเสียง กะสันเมฆมาศหมายเป็นภักษา สกุลกดไก่แก้วกระรอกกระเรียนร้องระวังภัยจาก ภาคเพียรจับ พฤกษาสวัยแสวงหาเหยื่อมาเผื่อเพื่อน พันขาบคุ้มกระทาขัน กลางแขนขา เราร้วนเลิศ ด้วยขนสีเขียวขาวแดด่างดำแดงดูประหลาด ทั่วทิชคณานั้นมีชาติเกิดแต่ฟองไข่ ย่อมอาศัยทำรวงลังอยู่โดยรอบขอบ จตุระสะ กะแสสิน ชื่อมุจลินสาโรธโบกขรณี ดูก่อนท่านพราหมณ์ท่านจะยุรญาตไปคีรีวงกตจงกำหนดเนื้อความจำไว้สอนตัว อย่ามัวเมาประมาท ก่อนจะถึงอาสมบรมศิวาวาสของพระเวสสันดร ต้องผ่านพนาดรแดนกันดารแรมรอนนอนในเถื่อนทาง แต่จงอุตส่าห์อย่ากลัวอดด้วยป่าอ้อยเอมโอชารสนั้นมีเรียดริมมลคาเพื่อได้บรรเทาหิวกระหาย เมื่อแจ้งประจักษ์ในมลคาที่จะดำเนินไปยังอาสมของพระเวสสันดรจากอจุตฤษี พราหมณ์เฒ่าชูชกก็ก้มกราบกรานแล้วลาไป เมื่อฟังพระธรรมเทศนาถึงตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรำคาญจากเนื้อความแห่งมหาผลกัน หรือ หากเราไม่พิจารณาให้ดีก็จะเห็นว่า มีสาระน้อยเพราะหนักไปในด้านชมนกชมป่าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าผู้ฟังพิจารณาถึงบทบาทของตัวละคร ก็จะได้รับคติธรรมสอนใจหลายอย่างหลายประการเช่นกัน อย่างเช่นตาชูชก ถ้าเรียกกันอย่างสมัยนี้ก็ว่า แกเป็นนักจิตวิทยาสังคมที่สำคัญคนหนึ่ง เห็นจะเป็นเพราะอาชีพขอทานของแกนั่นเองซึ่งทำให้เข้าสมาคมของคนต่างชั้นอยู่เสมอ คือเข้าไปขอพึ่งเขาและวิสัยของคนที่จะขอพึ่งคนอื่นนั้นต้องมีอุบายไหวพริบช่างสังเกตดูคนออกว่าคนชั้นไหนมีนิสัยเป็นอย่างไร และขณะจะเข้าหาก็ต้องดูจังหวะ ว่าบุคคลที่ตนจะเข้าไปหานั้นอยู่ในอารมณ์ใด ต้องพิจารณาให้ละเอียดเสียก่อน จะได้ไม่ผิดหวังเมื่อออกปากขอพึ่งเขา เท่าชูชกแกจะชำนาญการดูคนเป็นพิเศษ ทำให้แกไม่ผิดหวังและเจริญแบบนักขอทานเรื่อยมา จนได้ภรรยาสาวสวย ว่ากันเฉพาะการดูคนของชูชก ขอให้สังเกต แกพบเจตบุตรซึ่งเป็นพรานป่าห่างไกลความเจริญแกก็อ้างเอาว่าเป็นขุนนาง คนป่าก็ตื่นและตกหลุมกลลวงไม่ทำร้ายแก ซ้ำยังให้น้ำผึ้งเนื้อทราย ย่างเสียอีก แต่พอไปเจอฤาษีแกก็รู้ทันทีว่า นักบวชนี้ ไม่สู้จะยินดีในยศลาภอัครสถานนัก ขืนไปวางโตว่าเป็นขุนนางจากราชสำนักฤาษีแกคงไม่เล่นด้วย ชูชกก็เลยโกหกอีกแบบหนึ่งแบบที่ให้เข้ากันกับนิสัยของนักบวชสนิทว่าตนเองเป็นนักธรรมะธัมโม ชอบพอกับพระเวสสันดรก็เพราะมีนิสัยทางธรรมเช่นเดียวกัน ฤาษีก็หลงคารมเพราะได้ฟังถ้อยคำของตาชูชก ที่เต็มไปด้วยวาทศิลป์ก็งงงวยหลงลม นึกตำหนิตนเองว่าใจร้อนไปค่อนว่า ไม่พินิจพิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน เพราะเขาเป็นคนดีแท้ๆ เคยสโมสรสมาคมคบหากับพระองค์ทรงพระปีชาเชื้อปาด เขาเคยเป็นมิตรกับคนดีเขาก็ต้องเป็นคนดีสิ เรามันดูคนไม่ออกนี่ พระฤาษีตำหนิตนเองทำนองนี้จึงยอมให้ชูชกพักอาศัยอยู่หนึ่งคืนรุ่งขึ้นก็พาออกนอกอาสมบรรยายหนทางที่จะไปข้างหน้า กระทั่งถึงถิ่นสำนักของพระโพธิสัตว์เวสสันดร หารู้ไม่ว่าตนกำลังถูกตุ๋นถูกต้ม อาจเป็นเพราะบวชนานเกินไปก็ได้ที่ทำให้มองคนทั้งโลกว่าเป็นคนมีศีลธรรมไปหมด และยิ่งคนใดแสดงว่าตระหนักในธรรมในศีลก็ยิ่งตายใจหลงเชื่ออย่างสนิทใจ นี่แหละหากพิจารณาถึงตัวละครก็จะได้คติธรรมเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติให้เหมาะแก่วิถีชีวิตของตน ด้วยอาการเช่นนี้เราจึงจะได้รับประโยชน์ในการฟังธรรมอย่างแท้จริงตรงตามเป้าหมายแห่งการฟังธรรมทุกประการ เนื้อหาแห่งมหาพลกันเมื่อดำเนินมาถึงตอนนี้ก็เป็นอวสานส่วนเนื้อความตอนต่อไปจากนี้จักมีแจ้งในกันกุมาร ขอให้ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรม จงได้ติดตามฟังตอนต่อไป เทศนาวสาเน ในการอันที่ยุติแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันนับว่าเป็นรัตนะอันประเสริฐสูงสุด จงดลบันดาลให้สาธุชนประสบสุข ปราศจากทุกภัย โรคาพาธทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เรื่องย่อกัณฑ์มหาพน เทศนากัณฑ์นี้แสดงถึงชูชกเดินทางไปพบพระอจุตฤษี ได้หลอกลวงพระฤาษีเฒ่าให้หลงกลจนพระฤาษียอมให้ผลไม้กิน และให้พักค้างคืนด้วย พอรุ่งเช้าก็พาชูชกไปยืนที่ต้นทาง พร้อมทั้งบรรยายสภาพของถนนหนทาง ที่จะไปยังอาสมบทขององค์เวสสันดรให้ทราบ คติธรรมประจำกัณฑ์ คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อ ซื้อเสื้อให้ดูลาย ซื้อไร่ให้ดูดิน จะได้ไม่ผิดพลาด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภะรัง